สวัสดีครับ พบกับ จาภูมิคุมเซิงนะครับ ในช่องสี่หนุ่มคุมเซิง บันเทิงกินเที่ยว นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ อาสิพา มาผสมควายอีกคอกหนึ่งนะครับ คอก นะครับ บ้านๆเฮาแต่ว่าควายงามๆพี่น้องครับมากับหมออันควายใหญ่ นะครับไปพี่น้องครับไปสัมภาษณ์เจ้าของเพิ่นครับผม
มันใหม่เนาะเพิ่งมาอยู่นำคนเขาอยู่สาม
นี่ครับพี่น้องครับ นี่ครับ ควายครับ กำลังสิผสมพี่น้องครับกำลังเขาเอาเขาซ่องนะครับ เจ้าของเพิ่นครับเดี๋ยวผมสิสอบถามเจ้าของเพิ่นก่อนครับ นี่คอกเพิ่นครับพี่น้องคอกบ้านๆ แต่แต่ควายงามนะครับ เป็นควายกำลังผสมอันนี้พันธุ์อย่างนี้พอในพันธุ์นี่ฮะ
มูล่าครับ
พันธุ์มูลาพี่น้องเบิ่งพี่น้องครับผมก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละ นะครับ เบิ่งครับจาก สูงนะครับสูงร้อยเท่าไรพ่อนี่ฮะ
บ้านร้อยยี่สิบนะครับ
สี่สิบกว่าเลยนะครับเนาะผมเบิ้งนี่นะสิซอยร้อยสี่สิบกว่าอยู่ครับนี่ เบิ่งพี่น้องครับ อย่างหมออันกำลังสิผสมครับ นี่ครับหมออันกำลังสีผสมครับเบิ่งบ่พร้อมนะครับมื้อนี้ครับบ่ค่อยพร้อมปานใดเพราะว่าลืมรองเท้าบูทเพิ่นไอ้ มาธุระก็เลย นะครับแวะมาผสมให้คุณพ่อเพิ่นนะครับ เบิ่งพี่น้องครับ โอ้เบิ่งพี่น้องครับเดี๋ยวผม
อย่าเดียนลูกอย่าเดียนอย่าเดียนอย่าเดียน
ครับกำลังสิผสมครับ
อย่าเดียนลูกอย่าเดียนอย่าเดียน
ก็สิผสมยากจักหน่อยนะครับพอเป็นแม่ใหม่พี่น้องครับ
ใจเย็นเลย สี่คอ มันก็ลูกได้อยู่ได้หน่อยลูกลูกได้ลูกไปลูกหลังลูกหลัง อย่าเดียนลูกอย่าเดียน เป็นยังบ่เป็นยังบ่เป็นยัง
มูล่านะครับ พี่น้องครับ
พ่อเขาดิน
พ่อเขาดินเพิ่นว่าหมออ่านว่านะครับ
ลูกทุ่งฟาร์ม
นะครับ ใหญ่พี่น้องใหญ่อีหลีนะครับ เพื่อมาพัฒนาสายพันธุ์ นะครับ เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ เรียบร้อยประมาณ
ร้อยครับ
ครับผสมเป็นอย่างครับเอาอย่างไร
เขาดินครับ
เอาเขาดิน
เขาดินลูกทุ่งฟาร์ม
ลูกทุ่งฟาร์มพี่น้องครับนี่ครับ เบิ่งนี่เจ้าของเพิ่นก็ครับ นี่เจ้าของเพิ่น นี่ครับนี่
เขาดินครับ
เพิ่งควายครับ เพิ่งคุณพ่อเพิ่นกำลังเสีย เอ่อคุณพ่อซื้ออย่างเนาะครับนี่
พ่อป๋องครับ
พ่อป๋องเมืองพี่น้องครับ อ่าเลี้ยงควายมาโดนอะไรพ่อ
ที่เขาปีที่สองครับ
เข้าปีที่สองนะครับนี่ครับอายุยักปีแล้วครับนี่
อายุสี่สิบหกปีครับ
อายุสี่สิบหกปีพี่น้องครับอยู่บ้าน
บ้านโมนครับ
บ้านโมน บ้านหัวหมอนได้บ่ครับ
ครับผม
โอ้
บ้านโมน
อำ
อำเภอเมืองตำบลห้วยโพ
อำ ตำบลห้วยโพนะครับอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์พี่น้องครับถ้าพี่น้องสนใจจังไดก็โทรมาเล่นน้ำเพิ่นได้มีเบอร์โทรไปพ่อ
นี่อยู่ครับ
เบอร์ใดเนาะครับนี่
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สองหนึ่งเก้า
สองหนึ่งเก้า
หกสี่ห้าห้า
หกสี่ห้าห้านะครับ
ครับ
เพื่อนพี่น้องครับ สนใจก็โทรมาขายไว้พ่อ
ครับบอบอท่านเปิดราคาอยู่ครับ
ควายนี่ บ่ทันได้เปิดเนาะถ้าสนใจก็โทรมาสอบถามให้พ่อเนาะ
ครับ
เบิ่งนี่ครับนี่เจ้าของเพิ่นนี่ครับนี่ละ โทรมาสอบถามเอานะครับควายเพิ่นหลายตัวอยู่ครับพี่น้องครับเดี๋ยวผมจะ อ่าพาไปเบิ่งอีกครับหลาย นะครับลูกเบิ่มก็มีนะครับหลายตัวพี่น้องครับ นี่ครับอันนี้ผสมแล้วแล้วครับนี่ นี่ครับลักษณะไอ้ คอกเพิ่นก็เฮ็ด ง่ายๆเด้อครับ นี่ห้างกินหญ้าเพิ่นก็เฮ็ดง่ายๆ นะครับ ถ้าพี่น้องสนใจจังใดก็ถ้าสิมาเยี่ยมมายามเพิ่นก็มาได้ได้พ่อเนาะ
ครับผม
ครับอ่าเพิ่นให้คำแนะนำตลอดแล้วครับ ควายเพิ่นก็หลายตัวครับ เดี๋ยวผมสิไปถ่าย นะครับ นี่ครับนี่ครับ
ครับ
นี่ เขาดินพี่น้องครับนี่
เขาดินลูกทุ่งฟาร์ม
เจ้าเขาดินพญา เขาบอกครับนี่เพิ่นนะ เพิ่นพี่น้องครับ นี่พี่น้องควายเพิ่นครับนี่ครับหมูลาปากใหญ่ครับนี่ครับ เพิ่นควายเพิ่นมีควายสิบกว่าตัวครับพี่น้องครับ นี่ผมก็ย่านๆนะครับนี่
อืม
เพิ่นครับโอ้ใหญ่ๆพี่น้องครับพุ่นนะ นี่ครับ เดี๋ยวตัวพี่จักตัวอีพ่อนะฮะ
สิบสองครับ
ควายสิบสองตัวอีพ่อครับไอพี่น้องครับผม คุณนะครับ เบิ้งครับ ไงบอกพี่น้องครับควายเพิ่นครับพี่น้องครับ
มีลูกเบิ่มสอง
ครับมีลูกเบิ่มสองเพิ่นมาครับ เบิ้งพี่น้องครับ เบิ้งจึงใส่ครับเพิ่นนะครับผมก็ญาตินะพี่น้องครับ <laughs> เชียงอยู่ได้พี่น้องครับมาถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเบิ้งกันเลย ครับ เบิ้งพี่น้องครับ นี่ครับ พี่น้องครับ ควายเพิ่นครับ นี่ตัวใหญ่ๆครับ ก็ฝากติดตามนะครับช่องสี่หนุ่มคุมเซิง บันเทิงกินเที่ยว ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe นะครับกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ใหม่ๆพี่ให้น้องได้เบิ้งพี่น้องครับ นะครับสำหรับคนที่บ่มีเวลานะครับ นะครับผมก็สิ เป็นสื่อกลางนะครับในการถ่าย ถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องได้เบิ้งนะครับ พี่น้องครับ ถ้าสนใจก็โทรมาสอบถามเพื่อนพี่น้องครับ เบ้าถือราคาถือเพิ่นขายอยู่แล้วนะครับ พ่อเพิ่นว่าขายอยู่แล้วเบ้าถือใจเพิ่น นะครับ ให้เพิ่นราคาดีเพิ่นก็ ขายอยู่นะครับ เบิ่งครับ ใหญ่ดีครับควายเพิ่นครับคุณนะครับ คุณครับอันนี้ก็มูล่านะครับ ตัวนี้ผสมยังไงพ่อ
เขาดินครับ
ผสมเขาดินตัวนี้ครับตัวนี้นะครับนี่
ตอนนี้ผสมเบิ่มครับ
ผสมเบิ้มพันล้านพี่น้องครับ
การออกอยู่
คุณนะครับแต่ละตัวพี่น้องครับ ใหญ่บ่พี่น้องครับ เบิ่งครับ นี่นะครับ นี่ สิบสองตัวนะครับ ใหญ่พี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนนะครับคลิปหน้าพ้อกันไหม คลิปนี้สวัสดีครับ